Gang Cartoon.
สนับสนุนโดยเกม Grand Chase Season โฟร์ เกมออนไลน์ Fighting Fantasy สุดมัน ดาวน์โหลดความสนุกฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GC ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับ มาพบกับรายการ มันเดย์ มันเดย์ อีกครั้งหนึ่งแล้วกับรายการสดทุกวันจันทร์ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนั่นเองกับผมโอตคุเรนเจอร์เรดโดแล้วก็ ไปไหนกันหมดแล้ว ทวิน ทวิน
พี่เล็กครับ พี่เล็กผมอยู่นี่ครับ
เด้อ โอ้โห ท่านมายาผมไม่ทราบว่าไปทำอะไรในรูนี้
ครับผมดูเลยครับคุณกับนี่เลยผมอยู่ในโลกของเกมออนไลน์ Grand Chase Season โฟร์
อ๋อ โอ้โหผม ผมดูไกลๆแล้ว แม่ดูไกลๆแล้วสวยอลังการไม่เบาเลยนะครับเนี่ย
ครับผมงั้นวันนี้ผมขอลาหยุดวันหนึ่งนะ เล่นเกมก่อนนะ
ไม่ได้ออกมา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 มามา come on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 
อะไร กันเนี่ยจะเก็บเวล
มาเดี๋ยวนี้เลยครับผมเอาละเอาละเอาละตอนนี้เราเข้าเรื่องก่อนเลยดีกว่าครับผมว่ามันเดย์มันเดย์ในวันนี้แหมท่านมายา
เออ ได้ครับสวัสดีครับ อะไรครับคุณ
วันนี้นะครับผมเรามาเกี่ยวกับเรียกได้ว่าหนุ่มหล่ออย่างพวกเราต้องมาแบบสไตล์พระเอกพระเอก
ดีครับ ว้าว
อ่าครับผมดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรียกได้ว่าตัวละครชายใน Cartoon ดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมเพราะว่าตัวละครชายแบบพระเอกหรือแบบว่าเออตัวละครเด่นๆเนี่ย
นี่มันตัวนำเลยนะ
ถูกต้องดังนั้นถ้าพูดถึงตัวนำแล้วเนี่ยตัวละครพระเอกเราก็ต้องนึกถึงแบบตัวละครที่แข็งแกร่งเก่งเท่
ครับ แข็งแกร่ง เดี๋ยวจะใช้คำจำกัดความว่ายังไงดี
ตัวละครชายที่แข็งแกร่งสมเป็นชายชาตรีดีกว่าว่า
สมชายชาตรีเลยนะ
ครับผมว่าตัวละครเหล่านี้ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดครับผมจัดมาได้เลยที่
ครับผม สี่เจ็ดสี่ สอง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  เฉพาะผู้ใช้บริการ เอ เอส เท่านั้นครับ
อ่าจัดมาได้เต็มที่เลยครับผม message ยิ่งเยอะเรายิ่งสนุกนะครับผม
อ่ะ ดีครับช่วงนี้ครับผมให้เวลาคิดกันก่อนว่าใครสมชายชาตรีที่สุดครับ
ถูกต้องครับผมและรอบๆนี้กับที่ท่านมายาเล่นเมื่อกี้นี่ก็คือสปอนเซอร์ใจดีของเราในเบรกนี้นั่นเองกับนี่เลยเกมออนไลน์เกม
ครับผม ว้าว ครับ
Grand Chase
ซีซั่นโฟ
Season โฟร์หน้าเกมออนไลน์
ร์ว้าว
Fighting Fantasy สุดมัน โอ้โหเรียกได้ว่าแข็งแกร่งไม่เบาเลยทีเดียวครับผมซึ่งตอนนี้เป็นเกมออนไลน์เจ๋งๆมาแนะนำให้รู้จักกับผมท่านมายา
โย่ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เนี่ยอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นไงครับผม
ถูกต้อง
อยากรู้ใช่ไหมวันนี้ผมผมมีคลิปวิดีโอของภาพเกมมาด้วย
อะไร
ผมดูแล้วเจ๋งน่าเล่นมาก เมื่อกี้ผมยังอยากจะลางานเลย
อยากเห็นแล้วอ่ะ
ถ้าอยากเห็นแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยจ้า ว้าว
Chase เป็นเกมแนว Casual Fantasy Fighting ที่ได้ผสมเอาแนวการเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ เข้าไปในเกม จึงทำให้เกมนี้ได้กลิ่นอายของการเก็บเลเวล ลง dungeon ต่อสู้กับบอส และเหล่าร้ายต่างๆ เพื่อหาของสะสมไอเทม และการต่อสู้ดวล พี วี พี สุดมัน ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยก็ว่าได้ ทำให้ผู้เล่นไม่มีเบื่อไม่มีเหงาและเร้าใจตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถควบคุมบังคับการเล่นด้วยวิธีง่ายๆสไตล์ casual เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี โดยเกม Grand Chase นั้นจะมีจุดเด่นมากมายที่ตอบโจทย์สำหรับนักเล่นเกมออนไลน์ตัวยงได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นตัวละครภายในเกมที่มีให้เลือกหลากหลายอาชีพ หลากหลายตัวละคร แต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง กราฟิกภายในเกมที่สวยสดงดงาม มีความทันสมัยผสมกับความคลาสสิกในแบบ ทู ดี ผสม ทรี ดี รวมไปถึงความรวดเร็วของเกม และการใช้ไหวพริบเพื่อเอาชนะคู่แข่ง และ เอ ไอ ของ monster ที่มีความแข็งแกร่งท้าทายฝีมือของผู้เล่นตัวจริงอีกด้วย ซึ่งขณะนี้เกม Grand Chase ได้เปิดให้บริการมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ประเทศได้แก่ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ บราซิล สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย และประเทศ Thai ซึ่งล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งสิ้น ด้วยฝีมือผู้พัฒนาเกมจาก เค โอ จี ที่รังสรรค์ผลงานคอยอัปเดตตลอดเวลา มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้กับผู้เล่นสม่ำเสมอ จึงทำให้เกมนี้มีอายุยืนยาว ซึ่งเปิดให้บริการในเกาหลีใต้มาแล้วถึง แปด ปี ส่วนในประเทศ Thai เพิ่งย่างเข้าสู่ปีที่ สอง เท่านั้น แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ความสนุกแบบนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะจะบอกให้ โอ้โห
ว้าว น่าเล่นใช่ไหมทะเล
แม่ สุดยอดมากๆ ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห
โถ
จับมากเลยครับผม
และสำหรับครับผมชาวแก๊ง
อือหืออือหือ
Cartoon แบบนี้ครับ มีกิจกรรมดีๆ มาแจกไอเทมกันด้วยนะ มาฟังกันเลยดีกว่าครับ ว้าว
อะไรเหรอว่าไงครับ
นี่เลยครับผมสามารถนะครับเข้าไปร่วมเล่นเกมกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับและโดยเฉพาะสำหรับชาวแก๊ง
อืม
Cartoon นะครับ สามารถร่วมสนุกรับฟรีไอเทม Grand Chase ได้แล้วสำหรับคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่รับไปเลย GC Starter B หรือสำหรับผู้ที่มี ไอ ดี อยู่แล้วครับง่ายๆเลย เพียงส่งอีเมลพร้อมระบุชื่อนามสกุลและ ไอ ดี เกมมา
อือหือ
ที่นี่เลยครับ info at funbox dot co dot th ครับ รับไปเลยทันที GC Starter Kit เอ่อ GC Starter A หมดเขต สามสิบเอ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ
โอ้โห และตอนนี้ครับผม และตอนนี้ถ้าใครอยากได้ของรางวัลจากเกมนี้เตรียมมือถือไว้
ครับผม ฮะ มีอีกเหรอ
ถูกต้อง
ว้าว จัดเต็มเลยนะเนี่ย
เอางี้ เอางี้ มาผมจะอธิบายให้ฟัง เตรียมมือถือก่อนนะเพียงเพื่อนๆครับผมตอบคำถามว่าสมัครเล่นเกม
ดีครับ เดี๋ยวมาเลยครับ ครับ
Grand Chase ได้ที่เว็บไซต์อะไร
ว้าว พิมพ์จีหนึ่ง
พิมพ์ครับผม จี หนึ่ง ถ้าตอบว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือพิมพ์
หรือพิมพ์ จี สอง
ถ้าตอบว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แล้วส่งมาได้ที่
นี่เลยครับ
เบอร์เดียวกันครับผม สี่เจ็ดสี่ สอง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  เฉพาะผู้ใช้บริการ
เอ ไอ เอส ชื่อนั้นครับ
และของรางวัลคืออะไรรู้ไหม
อะไรครับคุณ
สำหรับผู้ที่ถูกอ่าผู้ที่ตอบได้ถูกสามท่านแรกนะครับผม
ครับ
รับไปเลยเสื้อ ดีโอ
ว้าว
ดีโอนะครับผมตัวละครหนุ่มสุดเท่ที่อยู่ข้างหลังภาพอของท่านมายานั่นเอง
นี่ครับผม
และนี่ครับผมเสื้อตัวนี้พร้อมด้วยแผ่นรองเมาส์หน้า
ครับ ว้าว เสื้อครับผมใส่แล้ว
จำนวน
สิบเปอร์เซ็นต์เก็บเลเวลเก่งขึ้นแน่นอน
และเมาส์ผมถ้าจะเอาไว้ใช้เล่นด้วย
ครับ
บวกพลัง โอ้โห เรียกได้ว่าประสิทธิภาพการเล่นมากอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นเลยทีเดียว
ใช่ครับผม โอ้อยากได้ส่งมาเลยนะ แจกกี่รางวัลครับคุณ
สามเท่านั้นนะ
จังเจ๋งมาก
ถูกต้อง
เบอร์เดียวกันเลยครับส่งมาเลย
กระหน่ำมาเลยครับผมจะพิมพ์ไป จี หนึ่งหรือจี
ครับ
สอง ตัดสินใจให้ดีนะจ๊ะและชิงกันได้ครับผม
อุ้ย เดี๋ยวก่อนรู้เปล่าว่าค่าย Funbox นี่เป็นค่ายเกมออนไลน์สุดดังเลยนะ
อะไรครับ ยังไงครับ
นี่มีเกมออนไลน์มากมายเลยล่าสุดเกมนี้ครับผมนี่เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าเปิดที่เกาหลีมานานแล้วด้วย
อือฮึ อ๋อ
ว้าวเจ๋งมากซีซั่นสี่แล้วนะ
ผม ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมครับนอกจากเฮียดีโอสุดเท่นะครับผมข้างหลังครับผม
อะไรครับคุณ อะไรครับคุณ เฮ้ย
อ่าคือผมชอบอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม
มาเริ่มเทิม
เราสีเดียวกัน
โอ้โห
น่าเห็นไหมคือคือคือแล้วยิ่งข้างหลังเป็นตัวละครหญิงด้วยนะครับพี่เล็กก็ปลื้ม
น่ารักจังเลย เป็นหัวมาสคอตด้วยนะ
อ่ะแล้วครับผมแต่เดี๋ยวมันจะออกนอกเรื่องไปมากกว่านี้เราเข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่ากับตัวละครชายสุดเข้ม
ดีครับ ครับ
สมกับเป็นชายชาตรีเนอะ
ว้าว
คิดว่าเป็นใครครับตัวละครเอาตัวการ์ตูนนะตัวการ์ตูนนะอืม
ชายชาตรี ตัวการ์ตูนเหรอต้องเน้นเป็นพระเอกเลยนะ
จะพระเอกก็ได้จะนางร้ายเอ้ยไม่ใช่จะตัวร้ายก็ได้
<laughs> จะตัวร้ายอะไร
มานางร้ายอะไรไม่รู้
เออเอาตัวอะไรดีครับคุณ
อืมท่านมายาก่อนครับ
อืม นี่ดีกว่า
เข้มเข้ม
โงกุลเนี่ย
โงคุณโงโกคูดราก้อนบอล
ใช่ใช่
ทำไมครับผม
เท่ไหม
ผมว่ามันก็
สมชายชาตรีไหม
ก็เท่นะแต่ว่าถ้าเทียบกันในเรื่องแล้วคือแบบอารมณ์แบบอ่าพิกโกโลอย่างเงี้ยผมว่าเท่กว่า
ทำไมครับ หว่าปิกาโลก็ยังอีกอย่างหนึ่งมันก็อีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อันนี้แบบว่าตายแล้วขึ้นมาจากนรกก็ยังเก่งอยู่
เออ
เออนี่พูดถึงว่าเทปนี้เรารวมเหมือนรวมรวบยอดหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความเป็นฮีโร่ความแข็งแกร่งความอะไรมารวมอยู่นี้หมดเป็นชายชาตรีเลยนะ
อ่ะ เนอะ นอกจากโงกุลแล้วมีใครบ้างไหมครับ
อีกใครอีกดีนะจริงๆผมก็โอเคนะเท่เจ๋งเก๋กูด
อ๋อเหรอมายาเหรอเอางี้งั้นมาที่พังพี่เลสดีกว่าพี่เลสขอเสนอตัวเลือกหนึ่งครับผม
เออ ดีมาก ใครครับคุณ
สมุนเอกของผมเองคือ
สมุนเอก
ถูกต้องครับผม
อ่ะใคร
ชา
ชาไหน
ชาชาชัดๆเลยเนี่ยชาแห่งกันดั้ม
อ๋อผมก็คิดไปไกลนึกว่าเครื่องดื่มแบบดับกระหายคลายร้อนอะไรนี้
น่า เพราะอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
คือคือเธอท่านชาเนี่ย
อะไรครับ อ่ะฮะ
เจอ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  ดูสิต่อสู้มากเขาหลุดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ท่านชาครับผมท่านชาท่านชาผู้นี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร
ครับ ทำไมครับ
ชุดแดงแบบเดียวกับพี่เลส
จำได้ไหมสัปดาห์ก่อนที่แบบพูดถึงเรื่องวิชาที่คุณเอารูปชานะมาโชว์ใช่ไหม
ครับผม ใช่
ว้าวชาแดงอะไรนะของคุณนั่นน่ะ
ไม่ใช่คือชาตัวนี้เป็นเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสมกับเป็นชายชาตรี
ครับ อ๋อ
สุดยอดท่านผู้บัญชาการแห่งกันดั้มนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมเชื่อว่าเออตัวละคร
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในใจของหลายๆคนเหมือนกันเออคือตอนนี้พี่เลสเขาหลุดแล้วนะครับขอเอามาเป็นดื่มน้ำก่อนดีกว่า
โอ้โห รู้เปล่าว่าทำไมคุณมีอย่างนี้
ทำไมครับ
คุณมีแค่หูไว้ขั้นหัวเท่านั้นแหละหลุดออกไปก็ดีแล้วไหนดูดิหัวหัวเบี้ยวเลย
ทำไม ไม่ใช่ไม่
เนี่ยครับสมชายชาตรีจริงๆเอาวงอาวุธอะไรหลุดหมดแล้วเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดคือเรียกได้ว่าผ่านการต่อสู้มาเยอะไง
เอออันนี้จริงๆอันนี้ถอดแล้วเคลี้ยงเคลี้ยงเป็นอาวุธได้ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่คือแก้วน้ำ
อ๋ออ๋อตามโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้
อ้าวเจ๋งไหมล่ะคืออุปกรณ์แบบนี้นะคือไม่ไม่สิ้นเปลืองด้วยเห็นป่ะเจ๋งป่ะเจ๋ง
โอเคอยู่ ครับ เจ๋งครับเป็นเออ
ดังนั้นครับผมขอย้ำก่อนนะครับว่าหัวข้อในวันนี้ของเราก็คือตัวละครชายท่านใดที่คิดว่าแข็งแกร่งสมกับเป็นชายชาตรีมากที่สุดในความคิดของท่านนะครับผมส่ง message มาได้เลยที่
ครับ ใช่ครับ สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองสองเฉพาะผู้ใช้บริการ เอ เอส เท่านั้นครับ
อ่าฮะอ่ะรู้สึกว่าเวลายังยังจะเหลืออีกหน่อยนึงเราคุยกันต่อหน่อยดีกว่าครับผม
ดีครับ ได้ครับ
ถ้าพูดถึงเมื่อกี้โงกุลไปแล้วของผมทำเป็นอ่าเป็นชานะครับถ้าพูดถึงเอออารมณ์สไตล์บรรยากาศการ์ตูนเก่าๆนิดนึงนะผมผมนึกถึงอีกอย่างหนึ่ง
เออ อ่า ครับ อะไรครับเรื่องไหนดี
ฤทธิ์หมัดดาวเหนือ
ฤทธิ์หมัดดาวเหนือภาคตำนานบทพีชีพเพื่อรัก อะไรอย่างนี้
นั่นเป็นภาคราโอเป็นภาคพิเศษแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอันครับผมอย่างเช่นตำนานเคนชิโร่ตำนานโทคิ
อ่า ครับ ว้าว
และตอนนี้ครับผมอย่างที่ของทางเราเองภาคใหม่ครับผมเป็นภาคกำเนิดจอมราชันคือภาคของราโอเหมือนกัน
ครับ ก็คือมีการมีการพากย์เสียงใหม่ คือเสียงเก่าเราอาจจะไม่ชัดเจนหรือว่าพากย์ไม่ชัดอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ใช
อ้าว่ทำไมครับ
ผมหมายถึงว่าเป็นภาคเรียกได้ว่าเป็นภาคที่แต่ละคนไม่เคยดูมาก่อน
อ๋อ เรียกได้ว่าเอามาล่าสุดเลย
อ่าฮะครับผมเอางี้
คว้าลิขสิทธิ์มาล่าสุด
ราโอเนี่ยเคยดูในตำนานราโอไปแล้วราโอเป็นตัวเอกเด่น
ครับ ครับผม
ถ้าใครอยากรู้จักกับราโอมากกว่านี้ครับผมภาคนี้เดือนหน้าแล้วครับผมภาคกำเนิดจอมราชัน
อ่ามาจัดเต็มผมเห็นโฆษณาแล้วปะโฆษณาบ้างยังครับ
อ่า ฮะเจ๋งไหมคือภาคนี้ราโอเป็นตัวเอกและคือเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ราโอมาเป็นราโออย่างที่เรารู้จักในทุกวันนี้
ครับ อ๋อ นี่มันคือที่มาที่ไปอย่างนี้นี่เอง
และนี่นะครับคือสุดยอดตัวละครที่แข็งแกร่งสมกับเป็นชายชาตรีอีกเรื่องนี้ที่ผมจะแนะนำเลย
ว้าว
น่ะเจ๋งป่ะเจ๋ง
เจ๋งมาก
อ่าแต่พูดถึงนอกจากราโอนะครับผมตัวเคนชิโร่ผมว่าสุดยอดมากๆเหมือนกัน
ครับ เคนชิโร่นี่ก็พูดถึงว่าเป็นตัวละครในดวงใจของใครหลายคน เพราะว่าเป็นตัวละครเก่าแก่นะ ใครที่อายุแบบโอตาคุเรสเนี่ย
อืม ฮะ
อายุประมาณไหนวะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็จะรู้สึกแบบว่าจำได้เป็นฮีโร่ประจำใจเลยอย่างนี้
อืม
อืม
จะว่างั้นมันก็ใช่เนาะแต่ว่าผมว่านะ
ครับ อะไรครับคุณ
ผมว่าคือมันก็บรรยากาศจะอึดมันชวนอึดอัดอึดอัดนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับคุณ
คือเลสค่อนข้างจะแบบมีเมตตากับสาวๆไงพอเราพูดถึงตัวละครชายล้วนๆก็ค่อนข้างจะหายใจไม่ออกนิดหน่อยว่าเฮ้ยพูดถึงอีกอย่างหนึ่งตัวละครที่
โอ้โห อะไรครับ
ถ้าไม่เอาความแข็งแกร่งแต่ผมคิดว่าสุดยอดตัวละครชายคืออีกคนหนึ่งใครรู้ไหม
ใครครับคุณ
โดราเอมอน
โด โด โดราเอมอน ตัวผู้เหรอตัวผู้แมว คน
โดราเอมอนชอบชอบแมวตัวเมียดังนั้นโดราเอมอนเป็นผู้ชายแน่นอนอ่า
เออเออ <laughs> โอเคเฮ้ย โดเรมี่เป็นตัวเมียเหรอ
ถูกต้อง
เออเราเข้าใจถูกเนอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจพี่เลสเลย
เข้าใจสิครับผมคืออย่างนี้โดราเอมอนเพราะอะไรรู้ไหมผมถึงคิดว่าเป็นตัวละครชายสุดเท่
อ๋อเข้าใจโอเค ครับเพราะอะไรครับคุณ เพราะอะไรครับ
ไม่มีโดราเอมอนป่านนี้โนบิตะจะเป็นยังไง
เออ ผมก็เห็นเขาก็อยู่ได้เนี่ย ก็วันหนึ่งมี fic ออกมาที่บอกว่ามี fic มีแฟนวาดออกมา ก็ก็อยู่ของเขาได้ โดยไม่มีโดราเอมอน
แต่นั่นคือ หลังจากที่เขาไม่มีโดราเอมอนแล้วหลังจากที่เขามีโดราเอมอนแล้วเขาไม่มีโดราเอมอนนั่นคือทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอดหายไป
เออมันเก่งขึ้น ครับ เออ พอช็อตนั้นปุ๊บ โด โดมิตะกลายเป็นแบบว่าชายชาตรีเลยนะ
ถูกต้องแต่ผมชอบอย่างนึงคือโดราเอมอนไงคือคนที่ทำให้โนบิตะเป็นอย่างนี้น่า
เออ อะไรครับ อืม
นี่คือสุดยอดตัวละครชายอีกตัวนึงที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับแหมเจ๋งมากๆเลยทีเดียว
โห ลึกซึ้งจริงอ่ะ
ท่านี้หมายความว่าไงอธิบายหน่อย
<laughs> ก็คือลึกซึ้งฮะ
ลึกซึ้งมันเหมือนกับสอดอะไรบางอย่างเข้าไปมากกว่านะครับ
ใช่แบบว่า แบบว่าคุณพูดแล้วมีสอดแทรกอยู่ในแบบสาระดีๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วสมเป็นชายชาตรีจริงๆแต่การแต่งเนื้อแต่งตัวนี้ปรับปรุงบ้าง
โอ้โห ทำไมครับ
หลายหลายเดือนแล้วคืออะไรบ้างนะ
คือคือ
ทั้งหมวกทั้งอะไรโอ้แต่งเนื้อแต่งตัว
คือเข้าใจป่าวว่าเลสต่อสู้มาเยอะแล้วตอนนี้เลสกำลังพยายามหาเรื่องหาร่างใหม่อยู่
ครับผม นอกจากพี่เลสจะยาโอยนะครับ ยังยาโจกอีกครับเนี่ย
ไม่ใช่เอาละครับผมเอาละครับผมอย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆกับเมื่อกี้ที่ถามไปนะครับผมสมัครเล่นเกม
อะไรครับคุณ นี่เลย ครับ
Grand Chase ได้ทางเว็บไซต์อะไรพิมพ์จีหนึ่งถ้าตอบว่า
พิมพ์จีหนึ่งครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท GC ดอท ไอ เอ็น th นะครับผมถ้าพิมพ์
ครับผม
จี สอง ตอบว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
ผมใบ้ให้นิดหนึ่งเพราะเราชาวแก๊ง Cartoon ครับผมเรามีชื่อย่อครับผมดูเอาเลยครับ
น่ะแล้วก็ Grand Chase กินง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะผม
ครับผม ครับผมกับ Grand Chase Season โฟร์
อย่าลืมรางวัลสามรางวัลเลยนะ มีทั้งเสื้อแล้วก็แผ่นรองเมาส์ด้วย
ใช่ครับ
เจ๋งมากๆ ยิ่งเล่นยิ่งทำให้รู้สึกว่าเกมนี้สนุกขึ้นเป็นกองเลย
เยี่ยมมาก ใช่ภาพสวยมากเมื่อกี้นั่งเล่นระบบเกมนั่งเล่นมาก
อ่ะฮ่าเอาละครับผมส่งมาเยอะๆที่
ครับ
สี่ เจ็ดสี่
ใช่
สอง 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 นะครับผมเบอร์เดียวกับ message นั่นเลยเฉพาะผู้ใช้บริการ
ครับผม
เอ ไอ เอส เท่านั้นนะสุดยอดแบบนี้นะครับผมยังไงขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราในเบรกนี้ด้วยอย่างเกม Grand Chase Season โฟร์ เกมออนไลน์ Fighting Fantasy สุดมันด้วยนะครับผม
ว้าว
และตอนนี้ย้ำอีกทีคำถาม message ของเราในวันนี้คือ
ครับ
ตัวละครชายท่านใดที่คิดว่าแข็งแกร่งสมกับเป็นชายชาตรีมากที่สุด ส่งมาได้เลยที่เบอร์เดียวกันครับผม
มาเลย
สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 เฉพาะผู้ใช้บริการ
เอ ไอ เอส เท่านั้น
อ่าฮะอ่ะเวลาใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วงั้นนะเราส่งต่อเลยดีกว่าว่าอย่าลืมกระหน่ำ
ครับผม
message มาเยอะๆนะครับผมทั้งทาง Grand Chase ทั้งหัวข้อของเราเลย
แจกฟรีกิจกรรมนี้มีตลอดแน่นอนครับ
อ่ะอ่าแล้วตอนนี้ผมหมดเวลาของเบรกแรกซะแล้วเบรกหน้าเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับตัวละครชายสุดแกร่งแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ได้ขอตัวไปพักเหนื่อยจากการพูดถึงตัวละครชายเยอะๆสักหน่อยดีกว่าครับผมและตอนนี้ได้เวลาของโฆษณาแล้วจ้าพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่เดียว
ครับผม ดีครับ สักครู่เดียวครับ ว้าว
สนับสนุนโดยเกม Grand Chase Season โฟร์ เกมออนไลน์ Fighting Fantasy สุดมัน ดาวน์โหลดความสนุกฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ซี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน พักเดี๋ยวหนึ่งเซ่
<laughs>